สวัสดีครับ วันนี้ครับมีเมนูผัดกะเพราหมูพริกไทยดำครับ อ่าก็จะเป็นหมูหมักพริกไทยดำนะครับผสมกับหมูสับ มีไข่ดาวด้วยนะครับราดข้าวสวยมาร้อนๆนะครับน่ากินมากๆเลยครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทานกันเลยนะครับหิวแล้วครับ <laughs> นะครับ อู้น่ากินนะ อืม ฉ่ำๆครับราดข้าวแบบฉ่ำๆอืม อืม คือจะมีรสชาติของพริกไทยดำแทรกมาเลยนะ อร่อยมากๆเลยครับ อืม ทานคู่ไข่ดาว เนี่ยครับ หอมพริกไทยดำมากครับ อืม อืม อร่อยฮะ อืม แซ่บๆอะ อืม หอมพริกไทยดำอะ แซ่บ โอเคนะครับ อร่อยมากๆเลยครับ กับเมนูผัดกะเพราหมูพริกไทยดำครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ หากกินมุมมาไม่สุภาพยังไงอาจจะขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้อัดขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ